นี่ครับถามว่าดัดปลายแหนบเพื่ออะไรนะฮะหลายคนนะเสริมแหนบมาไม่ได้ดัดนะครับนะฮะผมจะให้ดูทรงแหนบที่เขาดัดมานะครับ ที่เขาดัดแหนบกระดานขึ้นเพื่อจะให้รับชุดบนได้เร็วขึ้น เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่แหละครับการดัดแหนบปลายเนาะ เพื่อต้องการให้มันรับน้ำหนักได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ลูกยางช่วยนะครับ ถ้าไม่ใส่ลูกยางก็สามารถที่จะดัดแหนบปลายขึ้นไปอีกได้ แต่ที่เขาใส่ลูกยางเพราะว่าเขาต้องการให้ ช่วงแหนบปลายแหนบนะครับระหว่างบนกับล่างเวลากระทบกันเนี่ยมันจะไม่เกิดเสียงดัง นะครับและมันก็จะนิ่มด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งในการที่เขาดัด ให้มันอยู่ในระยะตรงนี้นะครับ ระยะเท่านี้เนี่ย เวลาที่แหนบชุดบนลงมาสู่แหนบชุดล่างนะครับ ตรงนี้สายรัดแหนบนะครับมันจะมีตุ่มอยู่เห็นไหมครับ ตุ่มตัวนี้มันจะไม่ลงสู่แหนบตัวนี้ถ้าเรามีลูกยางคอยรับ แต่ถ้าเราไม่มีลูกยางปลายนะครับบางครั้งแหนบตัวบนเนี่ยลงมาสู่ตัวปลายตัวนี้แล้วตุ่มตัวนี้บางครั้งจะลงก่อน ก็นั่นก็หมายความว่าถ้าตุ่มตัวนี้ลงก่อนนะฮะน้ำหนักมันจะมาทิ้งอยู่ตรงตุ่มตรงนี้ครับ น้ำหนักไม่ได้มารับตรงปลาย ดังนั้นเขาจึงใส่ลูกยางตรงปลายเพื่อให้ปลาย มันชิดหรือว่าให้มันรับน้ำหนักก่อนนั่นแหละนะครับ ตุ่มก็จะไม่โดนแหนบ หลายคนนะฮะตุ่มตรงเนี้ยนะครับตุ่มรัดเนี่ยตุ่มรัดมันโดนแหนบนะครับ เพราะว่าปลายเรามันอาจจะรับช้า กว่าตุ่มตัวนี้นะครับ ตุ่มสายรัดอ่ะผมเรียกตุ่มสายรัดแล้วกันเนาะ ถ้าปลายเรามันรับช้ากว่าตุ่มสายรัดนะครับตุ่มสายรัดมันจะรับน้ำหนักตรงนี้แล้วมันจะเอามาทิ้งกับแหนบกระดานตรงนี้เลยซึ่งปลายแหนบเราจะไม่ได้รับน้ำหนักนะครับบางคนนะลองก้มดู ช่วงล่างของตัวเองนะว่าเวลาแหนบของท่านเนี่ยนะครับมันทำงานยังไงนะ โอเคนะคันนี้เขาทำช่วงล่างมาสวยเลย นี่ครับ โอ้โห ใส่ออปชั่นเสริมมาเยอะน่าดูเลยนะครับเนี่ยสองข้างเลยสวยครับเห็นไหมครับ นี่แจ๋วเลยครับช่วงล่างแน่นมากนะฮะข้างนู้นก็เหมือนกันเขาดัดปลายขึ้นเห็นไหมครับ ดัดปลายขึ้นเพื่อให้รับเร็ว ถ้าเราไม่ได้ดัดปลายขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้ดัดปลายขึ้นเราก็ใส่ลูกยางหนาก็ได้ครับนะฮะเหมือนกับในคลิปที่ผมเคยถ่ายมาให้ดูนะ เห็นไหมครับ ดัดปลายแหนบขึ้นเพื่อให้รับน้ำหนักได้เร็วขึ้นนะครับ ใส่แหนบ3แผ่นของเดิมอีก1แผ่นของเดิม2ครับ เสริมแหนบ3แผ่น 2-3 ตันก็รับได้สบายๆนะครับนะ คันนี้รีโวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูทรงแหนบกันเนาะอ่ะลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับนี่ครับทรงแหนบที่ดัดปลายนะเพื่อให้รับน้ำหนักได้เร็วขึ้นนะครับ ให้มีช่วงเด้งประมาณ1นิ้ว ก็ยังรถเปล่าๆก็ยังนิ่มนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ